ณบัดนี้
ยอดผ้าป่าค่ะ
โอเคครับนั่นแหละจันทบุรีผมก็ประกาศไปแล้ว กระดาษผมไปไหนแล้ว
รอยอดนะคะ ขั้นตอนทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ได้หมดเลยเนาะ เข้าใจแล้วเนาะ เข้าใจแล้วเพราะว่าจันทบุรีประกาศไปแล้วประกาศรวมยอดทางจันทบุรีไปแล้ว 90,000 กว่าบาทเนาะ ประกาศแล้วครับประกาศแล้วทุกสายประกาศหมดแล้วเมื่อกี้ ประกาศหมดแล้ว ทีนี้รวมยอดสุทธิแล้วตอนนี้รวมยอดสุทธินะครับรวมยอดสุทธิทั้งบ้านกกอกด้วยที่มาร่วมบุญในวันนี้ด้วยนะ โอเคโอเค เอารวมยอดสุทธิ 270,279 บาท
279 บาท
สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ สาธุ
สาธุนะครับณบัดนี้ เราก็ ร่วมรวมยอดเสร็จสุทธิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นกระผมในฐานะตัวแทน
ฮะ
นะครับ ทายกจำเป็น ตัวแทนที่ขึ้นมาต่อยในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจ
70,000ก็เลขศูนย์อยู่กลาง 279หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนไปทึแล้ว
กับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะ ชุดใหญ่ จากจันทบุรี จากบุรีรัมย์จากสกลนครนะครับก็ขออวยชัยให้พรให้ขออวยชัยให้พรสุนทรพจน์
ยอด รวมสุทธินะคะผ้าป่าวันนี้เท่าเลยนะ
ให้ท่านหมดจากทุกภพสุขสันต์ ทั้งสิ่งใดใจชื่นทุกคืนวัน
270,279 บาทค่ะ
บุญบันดาลส่งมาเข้าหาตน
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับสายบุญทุกๆท่านนะคะ
ขอให้สุขกายสุขใจสบายเถิด สุขประเสริฐสมคิดนิมิตหมาย
ต่อยอดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อยู่ร่มเย็นอย่างยิ่งถึงหญิงชาย
ทั้งหมด ทั้งมวลทั้งสิ้นนะคะสาธุสาธุสวัสดีค่ะ
ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับดังนั้น